เรามาสังเกตกันว่าคุณกำลังโดนหลอกหรือเปล่า อยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะโค้ชจะบอกเลยว่าการกระทำของคนที่ไม่ได้รักคุณจริงนะ เขาจะแสดงออกแบบนี้ คนที่ไม่ได้รักคุณจริงจะมีพฤติกรรม ที่อยากมาก็มา อยากไปก็ไป พฤติกรรมแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันมีความเจ้าเล่ห์แฝงอยู่ในนั้น ผสมกับความไม่จริงใจค่ะ แต่เขาจะไม่ขาดการติดต่อจากคุณเลย พูดง่ายๆว่าฉันยังส่งข้อความหาคุณ ตอนเช้า ตอนเย็นก่อนนอนเพื่อเลี้ยงคุณเอาไว้ เพื่อไม่ให้ขาดการติดต่อจากคุณเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่เขามีปัญหา อาจจะให้คุณช่วยเหลือเขาได้ คนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ อยากมาก็มา อยากไปก็ไป อยากหายก็หาย เรียกว่าคนที่ไม่จริงใจค่ะ เพราะลึกๆแล้วเขาไม่ได้รักคุณจริง โค้ชเอ็มบอกเลยว่าถ้าใครเจอ story ความรักแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆเรื่อยๆในชีวิตนะคะ แสดงว่าคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะปรับให้ตัวเองโชคดีในเรื่องของความรัก ให้ตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตสักที คือไม่เอาละปีนี้ตัดคนลักษณะแบบนี้ออกจากชีวิต โค้ชแนะนำหินหยกมงคลเลยค่ะ ที่โค้ชเอมใส่อยู่ณตอนนี้นะคะ เส้นนี้จะเน้นในเรื่องของความรักแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่มีปัญหาว่าคนเข้ามาในชีวิตแล้วก็เดินออกจากชีวิตฉันไปเฉยเลย แต่เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นในชีวิตของเราอีกแล้ว คุณควรที่จะมูแล้วบูชาหยกนี้ไปนะคะ แล้วที่สำคัญคือคุณจะได้กล่องหยกเนาะที่เก็บน้องหยกนะคะ สีแดงสดใสน่ารักนะคะ แล้วก็มีเข้ากลุ่มปิดนะคะ อธิษฐานขอพรในเรื่องราวของความรัก แล้วโค้ชเอ็มจะเขียนสคริปต์นะคะ เหมือน master list เลยให้คุณเขียนลักษณะแบบนั้นไว้โปรแกรมสมองของคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักในปีนี้ได้เลยค่ะ